ครับคุณผู้ชม วันนี้หลังจากกินข้าวเสร็จครับ วันนี้ได้ ไส้มาครับวันนี้เมียก็ต้มต้มไส้ครับผมแล้วก็กินกับน้ำ เขาเรียกว่าแจ่ว
มี ไก่สองชั้น
แจ่วน้ำปลาอ่าครับผมอร่อย
ก็ อาหารธรรมชาติ
หมดไปสองจานครับผมหลังจากกินข้าวเสร็จนี่ครับ
มี แล้วก็เป็นเส้นสปาเกตตี้
ได้เงาะกระป๋องครับเดี๋ยวเราเรามาลองชิมแล้วนี่คือ ผมเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้นะครับผมประมาณสักครึ่งชั่วโมงละมาดูครับว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับผม อาจจะอร่อยหรือเปล่ามาดูนะครับ
ผมสามารถ
นี่ครับผม
กินได้สองมื้อเลยนะซื้อตอนเที่ยงแล้วก็เรือก็มีตอนเย็นให้ด้วยฮะเพราะว่ามันเยอะอะ
นี่ครับโอ้โหไม่วุ้นครับ
ไก่ ชิ้นมื้อละชิ้น
รอดูนะครับผม เดี๋ยวผมลองลองดูน้ำก่อน ไม่วุ้นนะ
ตอนนี้เรือกำลังมาจอดเทียบท่าที่แรกนะน่าจะมารับผู้โดยสารนะ
นี่ครับผม
นี่อันนี้เป็นเมืองแรกนะที่เรือ
เดี๋ยวผมใส่ถ้วยก่อนนะครับแล้วเรามาลองดูนะครับ
เบเลงเมื่อคืนฮะ นี่มีผู้โดยสารกำลังรอขึ้นที่ท่าเรือ เห็นเป็นเมืองแบบนี้เขาไม่มีถนนนะ เพราะอยู่ในป่าฮะจะต้องใช้เรืออย่างเดียวนะเพื่อนๆ อาคารบ้านเรือนที่สร้างจากอิฐหินปูนเนี่ยต้องขนมาทางเรืออย่างเดียวนะฮะ
ดูครับโอ้โหน่ากินมากครับท่านผู้ชม
ไม่ใช่แค่เรานะที่ตื่นเต้นคนปกติที่เขาเดินทางเรือแบบปกติเขาก็แบบถ่ายรูปนั่นนี่
นี่นะ เดี๋ยวผมจะเทสให้ดู นี่นะครับ ดูครับดูครับ
กิ่งไม้กิ่งไม้ขาวแบบนั้นเหรอ
ชิ้นใหญ่ๆเลยครับผม
นิ่มมาก
หวาน กรอบครับผม ก็เราไปแช่ช่องฟิตครับ
เปิดโลกเปิดเปิดใจ
กรอบกรอบอร่อย
บ้านเราไม่มีแบบนี้เนาะ
ครับผมต่อกันครับนี่ครับอร่อยครับ เมียลองนะครับนี่ให้ลูกช่วยกิน อร่อยปะตัด หวานมากไหม
ใช้ Clean and Care Normal Care ช่วยชำระล้างก้นจมูก
อืม อ่ะตอนอยู่กิน
Clean and Care Normal Care น้ำเกลือล้างจมูกฉลากเขียว สไลด์ปราศจากเชื้อกลิ่นน้ำเกลือเมนทอล
โอเค จะซดน้ำให้ดูครับผม หวานชื่นใจ ลองกันนะครับผมเนี่ยลองไปทำกินกันดูนะครับเอาแบบ ซื้อมาแล้วไปแช่ช่องฟรีซนะครับผม น่ากินเนี่ยทั้งกรอบทั้งหวานชื่นใจครับผม อืม
ฟังไม่ออกไง
ครับผม นี่นะครับหมดแล้วครับความอร่อยของมัน
น่ารักจังเลย
เวลาอากาศร้อนๆเนี่ยครับผมลองไปทำกินกันดูนะครับเอา ผลไม้กระป๋องครับไม่จำเป็นต้องเป็นเงาะครับ เอาไปแช่ช่องฟรีซไว้สักครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งแล้วมาลองกินครับผม
ได้
อร่อยชื่นใจครับผม
สวัส
ลองไปทำกินนะครับผมวันนี้ก็มารีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับ
ดี
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ เย้